คือต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เราทำกะเพราพิคันย่าเนาะก็เลยจะต้อง รอให้ตัวเนื้อเนี่ยเซ็ตตัวก่อนสัก10นาที5นาทีแล้วแต่เท่าที่ทนไหวแล้วกันแต่ยิ่งทนนานก็ยิ่งอร่อย เราก็เลยจะมาทำไข่ดาวก่อนแล้วค่อย ทำในส่วนของผัดกะเพราต่อเพราะตอนนี้เราตำพริก เรียบร้อยแล้วเราใช้รอบนี้เราจะใช้ของที่น้อยที่สุดก็คือใบกะเพรา พริกกระเทียมน้ำปลาน้ำตาลเล็กน้อยจะไม่ใส่ซอสหอยนางรม เพราะว่าอยากผัดกะเพราแบบแห้งๆ <coughs> เอาเร่งไฟก่อน เดี๋ยวต้องจัดจานก่อนด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นเนื้อส่วนของพิคานย่าครับ คือรอบที่แล้วเรามีโอกาสได้ทำ ก็รู้สึกว่าติดใจเนื้อส่วนนี้เป็นพิเศษเนาะ ก็เลยเอามาทำกะเพราพิคานย่าไปเลย แบบแห้งด้วย รอบนี้เราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเยอะ ไม่ได้ใส่ น้ำมันหอย ใส่แค่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ กินกับไข่ดาว วันนี้ไข่ดาวเป็นไข่แดงกึ่งสุกเนาะ ขอลองกับเอาเพียวๆก่อนละกัน ต้องแบ่งเนื้อหน่อย เราสไลด์มาค่อนข้างจะใหญ่นะ ขอเป็นเนื้อเพียวๆ แล้วก็ ใบกะเพราเล็กน้อย ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะ นอกจากในกระทะไปแล้ว อันนี้เราก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมพริกในห้างอ่ะมันชอบไม่ได้เผ็ดมาก อันนี้เราไม่เข้าใจจริงนะ เพราะว่าเวลาเราซื้อพริกตามตลาดสดอ่ะมันเผ็ดกว่า อย่างพริกขี้หนูสวนวันเนี้ยมันไม่ได้เผ็ดมากเลย ทั้งที่ใส่ปริมาณเยอะก็กินชิวๆ เคี้ยวๆเพลินๆ แต่ถ้าเป็นพริกขี้หนูสวนตามตลาดอ่ะรู้สึกว่าอุ้ย10 เม็ดนี่ก็แบบเผ็ดอะนะ อันนี้เคี้ยวพริกเพลินๆเลย กะเพรากะเพรา ส่วนที่เด็ดของพิคานย่าคือนี่ครับมันของมันนะ หอม มันเด้งมาก ไข่แดง แล้วเนื้อก็มีการคายเลือดน้อยๆนะแบบว่า เนื้อมีการคายตัวนิดนึงหลังผัดไปก็นี่ข้าวจะมีความแบบอมแดงเล็กๆแบบบางๆนะไม่ได้เยอะ 1 2 3เนื้อเพียวๆ สำหรับเรานะรู้สึกว่าเผ็ดน้อยไปหน่อยถ้าเผ็ดมากกว่านี้จะโอเคมากๆเลย แต่ไม่เป็นไรก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่โอเคเลยนะรสชาติ detail เสียเรื่องเดียวคือพริกมันไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกในตลาดเสียดายมากทั้งที่ใส่ไปเยอะแล้วนะเข้าใจว่ามันจะเผ็ดแต่ว่า มันก็เผ็ดแค่แบบร้อนๆคออย่างเงี้ย แต่เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อร่อยถ้าคนทั่วไปด้วยนะ แต่ถ้าเป็นคนที่กินเผ็ดอย่างเราก็ เอ้ยอีกนิดนึงนะขออีกนิดนึง จะโอเคมากๆเลย